สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสุดแยกนอยนะครับผม วันที่ 30 เดือน 6 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้เข้านอยเดียวเองนะครับผมนะ เข้านอยเดียวเป็นฮานอย พิเศษไหมฮานอยพิเศษนะ 6116 นะ ฟันไม่ถูกเนาะฟัน แล้วผมฟันอะไร ฟัน2มา1ฟัน2มา1มาสู้กันต่อเลยครับผมนะ วันนี้ครับผม วันนี้ผมให้3กับ5 3กับ5นะครับ39 36 32 59 56แล้วก็52กัน34 54 31แล้วก็38ตัวเน้นนะครับผม39 36 32แล้วก็59นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นฮานอยพิเศษนะครับผม ฮานอยพิเศษวันนี้เด่น วันนี้ผมให้9นะ9กับ1 วันนี้9กับ1นะครับผมก็จะมี93 97 95ครับผม ส่วน1ก็จะมี13 17แล้วก็15นะครับ กันเนาะมี92 12 96ครับผม แล้วก็94ฟัน9นะครับผม ฟัน9 93 97 95แล้วก็17ครับผม93 97 95 17นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติ ปกติวันนี้8กับ9นะครับ83 83 85 81 83 85 81 93 95แล้วก็91ตัวกันก็จะมี82 92 84ครับผม แล้วก็90ตัวเน้นนะครับผม93 95 91แล้วก็85นะครับผม93 95 91 85ก็จบไปแล้วสำหรับปกติก็ขอให้มี8กับ9มา จบไปแล้วครับผมต่อไป นะครับก็จะเป็น หวยฮานอย VIP สุดท้าย สุดท้ายแล้ววันนี้ผมให้3กับ5นะครับ3กับ5นะครับผม ก็จะมี39 30 31 39 30 31 5ก็จะมี59 50แล้วก็51ตัวกันนะครับผม38 58 32แล้วก็52ตัวฟันเนาะตัวนี้5ครับผม59 50 51 59 50 51แล้วก็39 59 50 51 39โอ้ก็ <coughs> ก็ครับก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ แนวทางหวยฮานอยนะครับผมของวันที่30นะฮะวันนี้ก็ ขอให้มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะ เมื่อวานนี้ก็เด่นมา2รอบไหมเด่นมา2รอบเนาะ เจาะเข้ารอบเดียวโอ้โห วันนี้ขอให้มาครับผมขอให้มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะ3นอย4นอยวันนี้4 5นอยวันนี้ ขอให้มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเป็นคลิปฮานอยสูตรเม็ดเดียวสวัสดีครับ